ใครโดนนกเกาะแล้วเจ็บแขนนะคะ แนะนำให้ลองใช้ค่ะ เจ็ดวันนะเห็นผลแน่นอนถ้านกยอมยืนนะคะ
ที่เป็น vegetable tan leather เป็นหนังฟอกแบบโบราณนะคะแทนนินเป็นตัวฟอก หนังธรรมดาทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้เคมีฟอก แต่ว่าอันเนี้ยฟอกแบบธรรมชาติ
บอกกรุบกริบราคาได้ไหมคะ
หน้าร้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ในงานนี่เซลล์เหลือแค่ แปดสิบบาท
แปดสิบ
สัตว์ exotic ที่เลี้ยงง่ายอีกชนิดหนึ่งสามารถแอบเลี้ยงในคอนโดได้
ถ้าเกิดว่าใครกำลังอยากแบบมีเพื่อนเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะราคาเท่าไหร่คะ
มาดีกว่าพิเศษพิเศษเลยสำหรับงานนี้
ขอขอแอบทราบราคาคุณพ่อคุณแม่เขาได้ไหมคะ
เอ่อคุณพ่อราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ไม่รวมค่าเครื่องบินนำเข้าค่ะ
สองหมื่นขายไหม สามหมื่นขายไหม
ไม่ขายครับ
เงินสู้ไม่ได้
ถึงคนที่มาภายในงานนะครับ สามารถตรวจสุขภาพฟรีได้ถ่ายพยาธิหยดกำจัดไรเห็บหมัดนะครับ ได้หมดเลยนะ
เคยมีอะไรที่แบบแปลกๆสุดไหมคะ
ผมว่าทุกทุกอย่างตอนนี้มันแปลกหมดเลย
Sampeng Bobby Blue Calcary
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel วันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวที่งาน We Love Pets ครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะ และในปีนี้มินไม่ได้เอาสำเพ็งโบเบมา วันนี้มินเอาน้องฮานามาเที่ยวงานครั้งแรกค่ะทุกคน น้องตื่นมากเลยนะ เพราะว่าเจอเพื่อนๆเยอะมากเลย แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวมินจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันว่าภายในงาน We Love Pets ครั้งที่ สิบเอ็ด เนี่ยมีร้านอะไรบ้าง เริ่มกันที่ร้านแรกก่อนเลยนะคะ วันนี้ฮานาพามาโดยตรงเลยที่ร้าน Flapping Wing ค่ะ นี่ร้านนี้
สวัสดีค่ะ
วันนี้ที่ร้านนี้มีอะไรบ้างคะ
ค้อนลับเล็บนะคะอันนี้จะเป็นของแท้นำเข้าจากอเมริการ้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วก็ของเล่นนกก็เหมือนกันนะคะ
เอาเอาของแบบเด็ดๆเลย
ที่นี่ signature ของเขาคือค้อนลับเล็บเป็นหลัก เขารับประกันว่ามันลับเล็บได้จริงเห็นผลใน เจ็ด วันค่ะ
ที่เห็นอยู่นะคะ ตรงข้างบนตรงกลางตรงนี้ค่ะน้องเอิญมันไม่มีแบบไอ้ขรุขระเนี่ย
ใช่ค่ะ
เพื่ออะไรอะคะ
เป็นมิตรต่อเท้านกอะค่ะ คือที่ลับจริงๆอะมันจะเป็นแค่ส่วนเล็บ แต่ว่าตรงนี้มันจะไม่บาดเท้านกอะค่ะ ที่สำคัญตรงนี้ข้างๆอะเขาทำมาจากหินภูเขาไฟนะคะ มันไม่ใช่เศษแก้วหรือกระดาษทรายหรืออะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งแบบปลอดภัยกับนกมากๆ ใครใครโดนนกเกาะแล้วเจ็บแขนนะคะ แนะนำให้ลองใช้ค่ะ เจ็ด วันนะเห็นผลแน่นอนถ้านกยอมยืนนะคะ
สายจูงของเขาไม่ค่อยดีเลย เรามีแนะนำไหมคะวันนี้ได้เอามาที่งานด้วยไหม
ไม่ได้เอามาค่ะพี่มิน
อ้าวเหรอโอ้เนี่ยคุณสาเอาสายธรรมดามา
จะเป็นอ c เซสซอรี่ของน้องหมาที่นำเข้าจากอเมริกาเหมือนกัน ซึ่งของเพอร์โก้เนี่ยที่ถ้าอยู่ในอเมริกา lifetime warranty ค่ะ คือถ้ามันพังสามารถส่งไปเปลี่ยนใหม่ได้เลย
คือรับประกันตลอดชีวิต
ใช่ อายุขัย harness
อ๋ออายุขัยของเขา
แต่ว่าของเราอ่ะยังไม่ได้รับเปลี่ยนเพราะว่ามันเรื่องค่าขนส่งค่าใช้จ่ายมันไม่คุ้มซื้อใหม่ง่ายกว่า
ต้อง pre-order ต้องสั่งจองหรือว่าต้องยังไง
มีของพร้อมส่ง
อ๋อมีของแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้วางจำหน่ายอยู่สองที่นะคะ ที่ฮับหมาแลนด์ตลิ่งชันกับร้านม็อกกี้ด็อกกี้ที่เทลแอนเทลสุขุมวิทค่ะ การติดต่อก็ ก็จะทักเพจ Facebook หรือว่า ไอ จี ก็ได้ค่ะ
อ่าโอเคยังไงต้องฝากไปตามกันสงสัยนะคะมินน่าจะฝากน้องฮานาไว้กับน้องเติ้ลก่อนนะคะเพราะว่ามินน่าจะทำคลิปไม่ได้เลยตอนนี้ดูทุกคนพันกันยุ่งไปหมดเลยค่ะตอนนี้งั้นเดี๋ยวเราไปดูของเล่นอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราไปร้านอื่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราพบกับเจ้าของร้านตัวจริงนะคะ Flapping Wing นะคะพี่มิกาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะน้อง
ค่ะ เจอกันอีกแล้วปีที่แล้วเราก็เจอกันปีนี้เราเจอกันอีกรอบหนึ่งปีนี้เรามีของเล่นใหม่ๆมาแนะนำไหมคะ
ค่ะ มีอันเนี้ยค่ะอยากจะแนะนำ Bullet Proof กัดยังไงก็ไม่แตกเอาเข้าไคยาซินกัดยังไงก็ไม่แตก
อ่า ค่ะ
ธรรมดานกจะชอบแทะตัวน็อตอันเนี้ยมันอยู่ข้างใน ปากเขาไม่สามารถเข้าไปแคะอ่าเข้าไปได้ สามารถใส่ถั่วพวกผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเสียบเสียบไว้ให้ได้
ค่ะ อ่าเรา เสียบเสียบ
ใช่ มีสองทรงนะคะ อันนี้เป็นกล่องถั่ว
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยกล่องสมบัติ
ค่ะ
ก็เราก็จะมีพวกของเล่นที่เป็น
ค่ะ
vegetable tan leather เป็นหนังฟอกแบบโบราณนะคะแทนนินเป็นตัวฟอก หนังธรรมดาทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้เคมีฟอก แต่ว่าอันเนี้ยฟอกแบบธรรมชาติ
ค่ะ
สีของเราก็เป็นสี non toxic ถ้าเป็นกระตั้วก็จะแนะนำเลยพวกของวุ่นวายอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วมีแบบอะไรที่สำหรับนกเล็กๆบ้างไหมคะที่เหมาะกับนกเล็กๆไซส์เล็กๆเลยเอ้ตัวนี้
จริงเราชอบอันนี้นะ
ค่ะ
มีทั้งหนัง มีทั้งกระดาษ แล้วก็มีทั้งพลาสติก อันนี้เราก็จะมาแนะนำให้นกใหญ่พลาสติกกินเข้าไปได้
อืม อ่า
แต่นกเล็กเนี่ยมันก็จะกัดแรงกัดไม่เยอะอันนี้ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีความยุ่งเหยิง
คือจริงๆนกเนี่ยชอบความยุ่งเหยิงใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
<laughs> ถ้าเป็นไซส์มาคออ่ะมาคอเลยของเล่น
เลยค่ะ
นี่โอ้โหชิ้นใหญ่
เป็นนกชอบทำลายเนาะ
อ่า
แล้วก็ข้างบนนั้น
อ๋อตัวนั้นเลยเหรอข้างบนเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นหนังเหมือนกัน แล้วก็เป็นไม้ชิ้นใหญ่ เขาก็จะเล่นได้นานหน่อย ก็อาจจะเป็นชิ้นนี้
อ่าอันนี้ก็ขึ้นไปนอนไปเล่นไปกิ้งไปกัดได้เลย
ใช่ค่ะ เป็นสะพาน
โอ้ อ๋อทำเป็นโอ้เดี๋ยวนี้มีสะพานแล้วทุกคนของเล่น
สะพาน
อ๋องั้นขอบคุณพี่มิกามากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ Flapping Wing ก็เข้าไปในเพจข้างล่างนี้ได้เลยนะคะของเล่นเยอะมากนะคะแล้วก็เป็นของเล่นที่ทำมาจากธรรมชาตินะทุกคนเพราะฉะนั้นเอาไว้วางใจได้เลยนะคะไงก็เข้ามาตามกันได้เลยนะคะ Flapping Wing ค่ะร้านต่อมานะคะเราก็มาเจอที่ร้าน Paradise Bird นะคะเย้เป็นร้านประจำที่มินไปจตุจักรก็ต้องไปที่นั่นนะคะแล้ววันนี้ในงานนี้ก็มาด้วยนะไปเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของร้านเพราะว่าแอบเห็นว่าวันนี้เจ้าของร้านมาด้วยนะคะไปกันค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อย
ครับ
โอ้ดีใจจังเลยได้เจอพี่น้อยแล้ว
ไม่เจอกันนานครับ
พี่น้อยคะงานในครั้งนี้ของอะไรที่เด็ดให้กับคนที่มาเที่ยวในงานบ้างคะ
พวกคอนลับเล็บต่างๆมาเซลล์ของโรงงานเอามาเซลล์เพื่อให้ค้าซื้อไปทดลองใช้
อ่าเซลเลย ค่ะ พอบอกกรุบกริบราคาได้ไหมคะ
หน้าร้านอยู่ที่ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบในงานนี่เซลล์เหลือแค่แปดสิบบาท
แปดสิบ
ใช่ใช่เป็นของเล่นไม้ที่ใช้สีผสมอาหาร คือนกกัดแทะเนี่ยก็จะไม่เป็นอันตรายกับนก แยกกันหลากหลายมากเลยเพราะว่า
อันนี้น่าจะเป็นมาคอเลยไหมคะพี่น้อย
อ่าใช่
ตัวไหนคะตัวไหนคะ
เป็น
อ่าอุ้ย
เป็นไซลิงพร้อมช้อนสำหรับป้อนลูกนก
พอดีเลย
ใช่
มินกำลังมี ลูกนกเซินเจิ้น
นั่นนะสิ
อุ้ยดีมากเลยมาได้จังหวะพอดีเลยอันนี้ก็ใช้งานยังไงบ้างคะพี่น้อย
ชงอาหารเสร็จใช่ไหมเราดูดอาหารขึ้นมาเนาะปลายนี้สวมได้เลยครับเราล้างน้ำอุ่นก่อนแล้วก็สวมได้เลยเพื่อกันเขาลื่นเหมือนกับเป็นปลายปากล่างของแม่นกนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วเราก็เดินอาหารช้าๆค่อยๆหยดลงทางนี้แล้วลูกนกก็จะโชกกินเอาทางปาก
สุดยอดเลย
สแตนเลสด้วยสามศูนย์สี่
แต่ก่อนมิจะเห็นเป็นเหมือนเป็นช้อนแล้วมันป้อนลำบากมากค่ะพี่น้อยครั้งนี้
ใช่ ใช่ ต้องคอยตักอันนี้
ใช่
สบายเลย
อันนี้สบายไม่เลอะเทอะด้วย
นี่แหละชุดนี้เดี๋ยวจะฝากให้ไปทดลองใช้
นี่ อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณแทนค่ะ
แล้วก็ให้ไปจัดรายการกับกลุ่มแฟนเพจของเรา
อ่ะพี่น้อยคะอันนี้มินถามหน่อยค่ะอันนี้ตอนนี้เราขายราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะตัวนี้
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ถูกต้องสแตนเลสสามศูนย์สี่ด้วยนะ
มาก โอ้โหคือดีขนาดนี้ไม่จับได้ยังไงเนี่ยตอนนี้ใครนะมีลูกป้อนลูกนกตัวเล็กๆนะต้องรีบเลยนะอันนี้คือใช้งานง่ายแล้วก็ไม่เลอะเทอะด้วยดีมากๆขอบคุณนะคะพี่น้อยขอบคุณมากๆเลยนะคะมาถึงแล้วเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่ามี
นะฮะ ใช่ได้เลย
syringe ที่แบบสามารถป้อนลูกนกลูกป้อนอะลูกนกที่แบบเพิ่งแบบ baby อะตอนแรกยังคิดอยู่เอ๊ะเราจะป้อนยังไงเอาช้อนไปป้อนดีไหมมาเจอแบบนี้จบเลยค่ะโหพี่น้อยมีสุดยอดจริงๆร้านนี้นี่ต้องให้เป็นร้านในดวงใจมินเลยค่ะร้านต่อมานะคะนี่เลยค่ะ Born to Bite ค่ะทุกคนร้านนี้ก็เป็นของเล่นนะคะคือตอนนี้เราอยู่ในแถบๆของเล่นหมดเลยนะเดี๋ยวเรามาแนะนำกันดีกว่าค่ะมีอะไรแนะนำให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมในงานบ้างคะ
สำหรับร้านบอนทูไบนะคะ เราเป็นสินค้าที่เป็นของลับฟันนกลับจะงอยปากนกค่ะ ให้นกแทะเล่นแก้เบื่อ จุดเด่นของร้านค้าเรานะคะ ก็คือจะเป็นไม้เนื้ออ่อนสั่งทำพิเศษค่ะ แล้วก็สีที่เราใช้จะเป็นสี food grade ค่ะ ก็คือจะไม่เป็นอันตรายกับเด็กๆค่ะ
เราเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะโหสีสันสวยงามมาก
อันนี้จะเป็นหวายค่ะ แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวใยบวบค่ะ แล้วเราก็จะเอามาทาสีผสมอาหาร
คือเลือกสรรใช้แบบของจากธรรมชาติร่วมด้วย
ใจจริงอ่ะเราอยากทำเป็นสีธรรมชาติหมดค่ะแต่ว่าด้วยความบางครั้งผู้ปกครองอยากให้นกมีของเล่นที่มีสีสันค่ะ
ค่ะ
เพื่อว่าดึงดูดความสนใจของนก
เล็กๆน่ารักแบบนี้นี่เหมาะกับไซส์นกไซส์อะไรบ้างคะ
แต่ forpus lovebird green cheek sun conure ไหวไม่ไหวค่ะ
ค่ะ
African grey hun macaw Senegal อะไรที่มีแรงกัดขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ พวกไคจะแนะนำเป็นบล็อกแบบนี้มากกว่า
ค่ะ อ่าแบบนี้
เป็นบล็อกไม้มันจะทนกว่าค่ะแล้วถ้าเกิดว่านกเขาแทะเราไม่พังเขาจะไม่แทะต่อค่ะ เพราะมันไม่สนุกเป็น
ค่ะ
มาคออเมซอน grey กระตั้วค่ะเขาจะซื้อเป็นของพวกนี้ค่ะ
ค่ะ ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่บ้างคะ
ก็สินค้าของเรานะคะ ถ้าเกิดเป็นของนกเล็กก็จะสตาร์ตตั้งแต่หลัก ยี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็แพงสุดที่เราทำจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กว่าบาทค่ะ
ไม่เกินสามร้อยทุกคนยี่สิบบาทถึงประมาณไม่เกินสามร้อยอ่ะ
ใช่ค่ะ สามใบแดงมีทอนค่ะ
<laughs> อย่างนี้เราติดตามที่หน้าเพจดีกว่าอ่ะเรามีหน้าเพจไหมคะ
ได้ค่ะ เพิ่งเปิดร้านเลยค่ะ
อ๋อได้เลยมาจัดให้เต็มที่เลยค่ะ
นี่ค่ะร้านจะชื่อว่า Born to Buy ค่ะลูกค้า เดี๋ยวในนี้จะมีอัปเดตสินค้าให้เรื่อยๆค่ะ
นะ
เพราะว่าเราจะมี
ค่ะ
generation ใหม่มาเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจอยากได้ตัวไหนที่เป็นตัวเก่าก่อนหน้านี้ แต่ว่าไม่มีแล้วในเพจก็สามารถทักมาได้
อ่าคือสั่งได้สั่งทำได้
สั่งทำได้ค่ะ เพราะว่าเราทำเองทุกชิ้นค่ะ
โอ้โหเป็นไงสุดยอดเลยโอเคร้านนี้ยังไงก็ต้องมานะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปเลยค่ะร้านต่อมานะคะก็คือร้าน Happy Banana Cafe นะคะร้านนี้เนี่ยดึงตาดึงใจมินมากเลยเพราะว่าเจอนก สีชมพูทุกคนนกสีชมพูไปดูนกสีชมพูกันทุกคนดูสินกอะไรเอ่ย cockatiel น่ารักมากเลยอะสีชมพูลูกนกนะคะราคาตั้งแต่พันห้าถึงสองพันแล้วก็มีกระต่ายด้วยนะเออลูกค้าเข้าอยู่นะมินก็เลยไม่กล้ารบกวนนะเอาเป็นว่าไงมินฝากร้านนี้ด้วยนะคะ Happy Banana Cafe ค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันค่ะ อ่ะร้านต่อมานะคะนี่เลยค่ะ Rabbit Instinct นะคะทุกคนร้านนี้เนี่ย Rabbit ชื่อบอกอยู่แล้วว่าคือกระต่ายนั่นเองค่ะกระต่ายน่ารักมากดูเลยทุกคนดูน่ารักมากเลยอ่ะคือตอนเนี้ยมินคิดอยู่นะว่าในร้านของเราเนี่ยมีที่ว่างนะอยากจะลงกระต่ายเหมือนกันเลยเสน่ห์ของเขาคือจมูกเขาฟิตแฟตฟิตแฟต <laughs> น่ารักมากเลยสวัสดีค่ะนี่กระต่ายมาจำหน่ายด้วยใช่ไหมคะในงานนี้
ใช่ครับ อันนี้ที่เอามาจะเป็น เอ็น ดี นะครับ Netherlands Lop แล้วก็มี Holland Lop ของที่นี้นะครับ ของเราและ Rabbit Instinct จะมาทุกปี วันนี้ก็จะมีพวก เอ็น ดี อะครับ ที่ตัวสวยแล้วก็มีตัวนี้อย่างตัวพวกนี้ครับ
โอ้ ตัวใหญ่มาก
ใช่ น้องเต็มที่แล้ว อันนี้ไซส์อายุประมาณหนึ่งขวบครับ
อ่าก็คือจะไม่โตไปกว่านี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่จะไม่โตกว่านี้แล้ว อันนี้น้องเขาโตเต็มที่แล้ว
อันนี้แอบถามนิดนึงราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ราคาเริ่มที่พันแปดนะครับ มีครบกรงอุปกรณ์ลองดูว่าลูกค้าแบบชอบพันธุ์ไหนก็ลองแวะเข้ามาดูครับ ราคาพิเศษสำหรับในในงานครับ
เนี่ยทุกคนถ้าว่าไม่เข้ามาในงาน We Love Pets เนี่ยไม่ได้ราคาพิเศษนะใครที่พลาดครั้งนี้ครั้งหน้าเข้ามาดูด้วยนะคะเอ๊ะเรามีเพจไหมคะ
มีทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube TikTok ไลน์ แอดนะครับ
ค่ะ
ของ search ใน Google ก็ได้ครับ ขึ้นหน้าแรก Rabbit Instinct
ฝากเอาไว้ด้วยนะคะอีกร้านหนึ่งนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ กำลังอยากได้กระต่ายพอดีเลย <laughs> มางานนี้ของชอบเยอะ ทุกคนเดินมาอีกนิดนึงนะคะเราก็จะเห็นร้านนี้เลยค่ะ เอ เอ็น Farm ค่ะนี่มีหลากหลายมากเลยเพราะปีที่แล้วเนี่ยเราก็มาถ่ายคลิปที่ร้านนี้ด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าในร้านนี้มีอะไรบ้างนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้มีทั้งนกแก้ว forpus ครับ แล้วก็ dormouse กระรอกจิ๋วแฮมสเตอร์ครับ จะมีทั้ง Giant Europe แล้วก็ Robo Rocky Pied Winter White ก็มีครับ จะเป็น dormouse สีดำครับ ตัวแรกในประเทศไทย
อ๋ออันนี้น้องนี่ยังเป็น baby อยู่ใช่ไหมคะ
อายุประมาณสองเดือนกว่าแล้วครับ
อันนี้สองเดือนเหรอ
ใช่
อ๋อคือน้องเขาจะไซส์อยู่ประมาณนี้
ใช่ครับ โตเต็มที่ก็ตัวเท่าแฮมสเตอร์ตัวนี้แหละ กลมๆ ใหญ่ๆ แค่นั้นเอง เป็นสัตว์ exotic ที่เลี้ยงง่ายอีกชนิดหนึ่ง สามารถแอบเลี้ยงในคอนโดได้
แต่ถ้าเกิดว่าใครกำลังอยากแบบมีเพื่อนเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะนกแก้วคงไม่น่าได้อะเนาะเสียงดัง
ใช่ทำเป็นกระรอกจิ๋วเลยครับ แล้วสีก็มีหลากหลายครับ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลย คือจะเป็นพวก pied ครับ อย่างนี้ก็จะเป็น pied ตัวนี้ก็จะเป็นสีแปลกอีกตัวหนึ่งเป็นสีเทาครับ
ค่ะ ปกติก็จะเป็นสีเป็นสีอย่างนี้ไหม
ใช่ครับ เป็น pied อย่างนี้ pied ปกติเลย
อ่า อันนี้ถามราคานิดนึง
ราคาเริ่มต้นที่สามร้อยบาทครับรับประกันสุขภาพทุกตัวครับ
อ่
ยินดีให้คำปรึกษาตลอดการเลี้ยงครับ
าเพจของเรา
เป็นกระรอกจิ๋ว dormouse ครับ เอ เอ็น dormouse เร็วนี้จะมีเปิดร้านที่สวนจตุจักรด้วย
เอ้าเหรอ
แวะไปได้นะครับ
เมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่
อ่า สิ้นเดือนนี้ครับ
สิ้นเดือนนี้เนี่ยทุกคนใครดูคลิปนี้นะอย่าลืมนะสิ้นเดือนนี้เตรียมตัวเตรียมเงินไว้ด้วยต้องมาดูนะคะหรือว่ายังไงสนใจก็ลองมาปรึกษาติดตามได้ในหน้าเพจนี้เลยนะคะงั้นพี่มินไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะ
ใช่ ได้ครับ สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวเราร้านต่อไปกันค่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะกำลังปล่อยบินนะคะแข่งบินนกกันว่าใครจะเร็วที่สุดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหูมันมากเลยใกล้ใกล้ใกล้ชิดขนาดนี้ดูกันเลยค่ะ โอ้โห ตี เป็นไงทุกคน เป็นไง ต้องไปฝึกปล่อยบินอิสระแล้วสำเพ็งโบเบ้ ร้านต่อมาทุกคนมินมาที่ร้านนี้เลยค่ะ มนฟาร์ม ฟาร์มบ้านแม่มดนะคะ วันนี้มินเจอนกหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เป็นนกเล็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลิฟเบิร์ดนะคะ forpus แล้วอะไรอีก อุ้ย มี sugar glider ด้วยทุกคนอุ้ยมันติดน้อง green cheek ด้วยทุกคน สีสวยมาก นี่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 ลูกป้อนนะ อันนี้อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ประมาณเดือนนิดๆค่ะ มีเป็น pied blue ด้วยนะสวยค่ะ
อ้าวโหนี่นี่ทุกคนสีสวยมาก
รับรองแข็งแรงค่ะ รับประกัน
อ๋อราคาเท่าไหร่คะนก
มาดีกว่าพิเศษเสร็จเลยสำหรับงานนี้
คือมินจะบอกว่าคลิปที่เราลงมันอาจจะแบบเลยงานมาแล้วอะแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนก็มาหลังบ้านได้นะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ราคาพิเศษจริงๆ มางานปีหน้าห้ามพลาด We Love Pets นะค่ะ
ฝากร้านฟาร์มบ้านแม่มนนะคะ add เพจ add ไลน์ได้เลย
ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดตามนะหน้าเพจทางใต้นี้ได้เลยนะคะ
ปีนี้ไม่เอาน้องมาเลยเหรอ
อะไรนะคะ
ปีนี้ไม่เอาน้องมาเหรอ ปกติอยากเห็นน้องมาด้วย
โอ้ยโอ้ เป็นพ่อแม่มือใหม่ค่ะตอนนี้ไม่ได้เอามาขอบคุณค่ะไปเดี๋ยวเราดูร้านถัดมาค่ะ และร้านถัดมานะคะโอ้โหเจอแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงขึ้นมาทันทีเลยค่ะร้านนี้ค่ะร้านมากิแคทเทอรี่นะคะคือร้านเนี้ยมินไม่แน่ใจว่าเป็นร้านที่ขายน้องแมวหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะกรงหรือเปล่านะเข้ามาใกล้ๆนะคะขออนุญาตนะคะ ทุกคนมีสนใจมีเตียงนอนด้วยอ่ะน้องอยู่ในนี้ได้เลยนะคะมีหลากหลายสไตล์นะน่าจะแบบแล้วแต่ว่าเราจะพูดคุยยังไงกับทางร้านแล้วอาจจะจัดสรรแบบนั้นได้มินก็รู้ว่าหลายๆคนเห็นอย่างเงี้ยแล้วแบบอยากจะไปครอบครองจริงๆใช่ไหมมินก็อยากจะครอบครองสวัสดีค่ะ ค่ะเออจำหน่ายเป็นกล่องสำหรับน้องน้องแมวใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วเราขายทั้งกล่องแล้วก็ขายทั้งน้องแมวด้านในค่ะ
ค่ะ โอ้มีน้องแมวด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูความเป็น unique เนาะเพราะเมืองเมืองไทยยังไม่มี
โอ้ย ในเมืองไทยไม่มี
สายพันธุ์ Selkirk ค่ะ เป็นแมวขนหยิก อันนี้นำเข้าจากยูเครนค่ะ
อ่า
ค่ะ แล้วก็จะมีคนข้างล่าง
อ่า อ่าคนข้างล่างคนข้างล่าง
อันนี้เขาเรียกว่าสายพันธุ์ Selkirk ค่ะ
อ่าได้ดูแล้วสงสัยน่าจะโดนป้ายยา
ค่ะ
อุ้ย
Selkirk Rex ค่ะ
อ่าโอ้
อันนี้ก็จะดูเป็น drag queen หน่อยๆ ค่ะ นิสัยจะน่ารักมาก จะขี้อ้อนติดคน
อุ้ยนั่นอุ้ยนี่กันเลยเหรอคะ
ใช่ก็จะขี้อ้อนหนักมากค่ะ
แอบถามราคาหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ สินสอดคนนี้อยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทค่ะ
สินสอด
ใช่ค่ะ
เราไปขายอะไรดีวะเนี่ย
พ่อแพงหนักกว่านั้นหลายเท่าค่ะ
ขอขอแอบทราบราคาคุณพ่อคุณแม่เขาได้ไหมคะ
เอ่อคุณพ่อราคาอยู่ที่สามแสนห้าไม่รวมค่าเครื่องบินนำเข้าค่ะ
อันนี้คุณพ่อคุณแม่สามแสนห้าแค่ค่าตัวไม่ได้รวมค่าขนส่งโอ้ยรู้สึกอยู่ที่นี่แล้วแอบจะหน้ามืดนิดนึง <laughs> จริงๆแล้วอ่ะสายน้องแมวเนี่ยมินไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่ค่ะอุ้ย
Munchkin คือแมวขาสั้นค่ะ
โอ้แมวขาสั้น
นะคะเป็นสี
ค่ะ
blue ตาสีเขียว ซึ่งแบบหาต้องเรียกว่าหายากด้วยค่ะ
เอออุ้ยอุ้ยน่ารักอุ้ยอุ้ยใช่ใช่ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เห็นไหมคะ ค่ะอันนี้คือแก ขาสั้นทั้งหมดนะคะ ก็คนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคนนี้เป็นเอ่อเราผสมระหว่าง Selkirk กับ Munchkin แต่คนนี้ผสมในระหว่าง
อืม
British กับเอ่อ Munchkin
ค่ะ
ค่ะ คนนี้ Scottish กับ Munchkin ค่ะแบบหลายแบบอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ค่ะ
พูดถึงเลยมาที่นี่นี่คือเด็ดจริงเออเด็ดจริงเจอแบบของแบบ unique จริงๆนะคะเอาเป็นว่ามินอยู่นานไม่ได้แล้วที่เนี่ยทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวมินต้องขายบ้าน
โดนตกแน่
มินได้โดนขายบ้านขายรถแน่นอน <laughs> ถ้าใครสนใจอ่า
ก็ติดต่อได้ค่ะ เราจะมี ไอ จี มากิ underscore cattery ตามข้างบนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอเคงั้นก็ฝากไว้นะคะก็ใครสนใจก็ลองเข้าไปได้เลยนะคะที่นี่นะคะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะมาค่ะทุกคนเดี๋ยวไปขายรถก่อนนะทุกคนเดินมานิดนึงเนี่ยเราก็จะเจอเออจะจะจะนกแก้วนะคะแล้วเราไปดูนกแก้วฝั่งนี้ก่อนดีกว่ารู้สึกว่าจะเป็น cockatiel นะคะไปดูน้องใกล้ๆกันดีกว่าค่ะจริงๆเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มินชอบมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เอาน้องมาออกงานด้วยค่ะวันนี้เอามากี่ตัวคะ
วันนี้เอามาสิบกว่าตัวครับ แต่ว่าอยู่ในกระเป๋า
อ่า
อีกสิบตัวครับ ก็คือเป็นลูกป้อนที่กำลังจะฝึกมาขึ้นบินต่อไป
อ๋อสองหมื่นขายไหม
<laughs>
<laughs> สามหมื่นขายไหม
ไม่ขายครับ
เงินสู้ไม่ได้เงินไฟไม่ได้จริงๆโอเคอันนี้เราเอามาแข่งขันบินด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแข่งด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยบินในนี้ด้วยครับ
น้องอะไรบ้างคะเนี่ย
แต่ถ้าเจอชื่อนี้ไปชื่อเดียวก็น่าจะหยุดถามแล้วล่ะ
อ๋อเหรออ่ะชื่ออะไร
เพราะตอนนี้ชื่อเวนตันไล
เวทอะไรโอเคค่ะงั้นก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะตัวอื่นดีกว่าอุ้ยอะไรอะข้างๆอันนี้อันนี้แก๊งเดียวกันหรือเปล่าคนละแก๊งกันนะคะอู๋น้องน่ารักขออนุญาตถ่ายก่อนนะคะนั้นน้องอ๋อพี่เขาบอกว่าอากาศเย็นนิดนึงนะคะตรงนี้เป็นในห้องแอร์มันฮอลนะทุกคนอากาศเย็นน่ะคือโดยปกติแล้วอ่ะน้องก็จะพองขนนะคะเป็นเรื่องธรรมดาเขาเล่นกันน่ะเห็นหรือเปล่าน่ารักมากทุกคนเราอยู่แค่ซุ้มตรงนี้เราก็ไม่อยากไปไหนแล้วจริงๆสีนี้หล่อนะสีขาวสีขาวดำทำดำเทาหล่อมากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เอาน้องน้องกลุ่มไหนคะอันไหนของเราน้องชื่ออะไรคะ
ตุนครับ
ชื่ออะไรนะ
หมูตุนหมูตุน
หมูตุ๋นน้องหมูตุ๋นโอ้ผู้หญิงน่ารัก
ผู้หญิง นครศรีธรรมราช
อ๋อมาจากนครเลยเหรอคะโอ้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องตุ๋นหมูตุ๋นหมูตุ๋นมาหามาหามาม่าหน่อยมาม่าเลยหมูตุ๋นหมูตุ๋นอยากอยากมีแฟนไหมลูกเขายังไม่มีแฟนใช่ไหมคะนั่นไงเห็นไหมยังไม่มีแฟนหมูตุ๋นหมูตุ๋นอยากมีแฟนเป็นหงอนเหลืองไหมลูก
ยังครับ คนเหลืองตัวผู้อะครับ
ล้างหงอนเหลืองตัวมูนะคะไปอยู่กับเขาคุยไหมลูก
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชเลยนะคะอุ๊ยเรียบร้อยคือเราได้สัมผัสนกใกล้ชิดจริงๆนะเนี่ยใครที่อยากจะเลี้ยงนกนะคะลองมาที่งานนี้ดูก่อนก็จะได้เห็นนกหลากหลายสายพันธุ์แล้วพี่ๆเขาใจดีมากนะคะอ่ะไปเดี๋ยวเราดูไปอู้อะไรเนี่ยไม่ใช่แมงวันนะทุกคนที่มองเนี้ยนกบิน ตัว <laughs> เอง
ข้าวซอยครับ
ออกข้าวซอย
นี่ไส้อั่วค่ะ
เออไหนคะไส้เอาไส้อั่วโอ้ข้าวซอยกับไส้อั่วโอ้โหมาต่อค่ะสวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เอาน้องมาแข่งขันลงด้วยใช่ไหมคะ น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะตัวนี้
สี่เดือนค่ะ
สี่เดือนเองเหรอโอ้ตัวใหญ่มากเลย อันนี้ยังต้องป้อนอยู่ใช่ไหมคะ จากที่ไหนคะ
จากนครศรี
อ๋อ อันนี้คือแก๊งเดียวกัน ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็มาอยู่ในดงมาคอเรียกดงเลยโอ้น่ารักมากเลยอ่ะเขาอยากได้สีแดงอ่ะ สีนี้เขาก็อยากได้อ่ะ น้องกลัว น้องทุกตัวนะคะ มีการฝึกบินมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน คือที่ยืนอยู่อย่างเงี้ยน้องเป็นนายแบบเพิ่งจะไปปล่อยบินอ๋อใช่ลูกเพิ่งจะปล่อยบินมานะคะ ก็เลยมาพักอยู่ที่คอนไม้นี้นะคะ เท่อะเหมือนแบบนักบินอะไรอย่างเงี้ยทุกคนทุกคนดูสิเวทีอลังการงานสร้างมากเลยอะ ทุกคนคะ อันนี้ก็คือการประกวดนกสวยงามนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเลี้ยงนกแล้วแบบมีตำแหน่งอะไรกับเขาหน่อยเนี่ยก็มาติดต่อที่งานนี้ในปีหน้าได้เลยนะทุกคนนะ อย่างน้อยๆเนี่ยในตระกูลเราก็มีตำแหน่งกับเขาบ้าง ก็อยากจะมีถ้วยรางวัลสวยๆเก็บเอาไว้บ้างนะ ทุกคนตรงนี้นะคะก็เป็น Premier Pet Hospital โรงพยาบาลหนึ่งนะคะที่สามารถไปใช้บริการได้อะทุกคนนะ ก็จะมีน่าจะเป็นอะไร exotic ใช่ป่ะมีนกโอ้มีหลากหลายประเภทเลยนะคะ สุนัขไม่รู้มีหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองไปถามกันเล็กๆน้อยๆดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอสอบถามนิดนึงค่ะ ที่โรงพยาบาลนี้รักษาสัตว์ประเภทอะไรบ้างอะคะ
ก็เป็น exotic pet ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนกงูหนูกระต่าย หรือว่าเป็นสัตว์ที่แบบไม่ใช่หมาแมวอะ
อ่า
กิ้งก่าเต่าได้หมดเลยครับ
โอ้ได้หมดเลยเหรอคะอยู่ที่ไหนคะ
ใช่ ตอนนี้อยู่ที่ประเวศครับ ถนนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบเอ็ด ครับ
อ๋อโอเค ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจ ใครสนใจก็มาที่โรงพยาบาลนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ต่อนะคะ ไหนๆเราก็มาโรงพยาบาลกันแล้วนะคะ ก็มาต่อที่โรงพยาบาลยูเวทกันเลยนะคะหูทุกคนมินเคยมาโรงพยาบาลที่นี่แล้วนะ ทุกคนจำได้ว่ามินเอาน้องไก่มานะทุกคน ไก่จ๋าของมินกี่ตัวนะ ตอนนั้นเอามาสองตัวไหมอ๋อสี่ตัวเลยใช่ปะสวัสดีค่ะค่ะอู้วันนี้ดีใจมากเลย ที่ได้เจอคุณหมอที่นี่
ครับ ดีใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจากเจอกันคราวก่อนน่าจะนานแล้วเหมือนกัน
ค่ะ วันนี้มาที่งานนี้นะคะ เรามีอะไรที่มาบริการให้กับลูกค้าทุกๆท่านบ้างคะ
ครับก็วันนี้บูธโรงพยาบาลสัตว์ยูเวตนะครับ ก็มาออกบูธงาน We Love Pets แต่ว่ามีรางวัลพิเศษ แล้วก็มีกิจกรรมพิเศษพิเศษมากมาย แพ็กเกจสุขภาพ อันนี้ก็จะมีพิเศษภายในงานนะครับที่ตรวจสุขภาพโดยรวมของน้องสัตว์จริงๆทั้งสุนัขทั้งแมวทั้งน้องนก
ค่ะ
รวมถึงคนที่มาภายในงานนะครับ สามารถตรวจสุขภาพฟรีได้ถ่ายพยาธิหยดกำจัดไรเห็บหมัดนะครับ ได้หมดเลยนะครับ
มีกี่สาขาแล้วคะ
มีทั้งหมด ห้า สาขาแล้วครับ โชคชัยสี่กับรามอินทราบางนารังสิตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปลายปีนี้เราจะเปิดที่เจริญนคร เรียนเชิญทุกคนนะครับ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับรักษาสัตว์ทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับ น้อง exotic ด้วยเหมือนเดิม
ใครอยู่ใกล้สาขาไหนก็ไปที่สาขานั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามินขอไปโรงพยาบาลอีกรอบนึงนะคะ
ครับยินดีครับ ยินดี
ค่ะโอเคขอบคุณคุณหมอมากนะคะ สวัสดีค่ะอ๋อฮานามีเพื่อนแล้วค่ะ เพื่อนเยอะแยะเลย เดี๋ยวตอนนี้นะคะ มินจะพาฮานาเนี่ยมาตรวจสุขภาพกันก่อนนะคะไปเดี๋ยวเราไปขึ้นบนโต๊ะกันนะคะค่ะ
น้ำหนักประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า โลนะคะ
สิบเอ็ดจุดห้า แล้วเหรอคะ เริ่มแรกเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักกันก่อนนะคะ ตอนนี้จะตรวจยังไงบ้างคะ
ก็จะมีตรวจดูหูดูตาดูปากนะคะ
อ่า
ดูจมูกว่ามีน้ำมูกไหม หูสะอาดมาก ไม่มีน้ำมูกน้ำตาเหงือกสวยฟันสวย ไม่มีภาวะแห้งน้ำนะคะ ขอดูหน่อยสิว่าสวยอ้วนหรือเปล่า โอเคนะคะ ก็คือยังเจอเป็นสันหลังแล้วก็กดลงไปเจอซี่โครงยังไม่อ้วน
ยังไม่อ้วนนะคะหุ่นดี
ถือว่าหุ่นดี ถ้ากินเยอะกว่านี้ก็อาจจะอ้วนแล้วนะ
อ่าอย่างนี้คือกำลังพอดีใช่ไหมคะ
ขอให้ ขอให้คงน้ำหนักอยู่ประมาณนี้นะ
อ่าคนสวยอย่างนี้ก็ต้องเป็น opti life นะคะ มาเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเป็นครอบครัว opti life กันค่ะ
ไม่ได้มีการแสดงถึงความปวดท้องนะคะ
ค่ะ
คลำท้องแล้วไม่ได้เกร็งหรือว่าร้อง สุขภาพจิตใจดีร่าเริงนะคะ ไม่มีอึติดตูดนะคะอึเป็นก้อนดีใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ขนไม่ร่วงนะคะ
ค่ะตอนนี้ทุกคนฮานาก็เรียบร้อยแล้วนะคะสุขภาพแข็งแรงมากเลยต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่ตรวจฮานาไปเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันต่อนะคะแต่ฮานาลูกมานี่แล้วลูกไปโอ้ยอย่าเพิ่งมานี่มานี่ลูก ต่อมานะคะก็มาที่นี่เลยค่ะ Animal Space นะคะโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านมินที่สุดพุทธมณฑลสายสองเห็นน้องกระต่ายขออนุญาตจับน้องกระต่ายหน่อยนะคะ มินแอบเห็นคุณหมออ้อยเขามีกระต่ายโชว์ได้จับแล้วนะคะคุณหมอน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะที่โรงพยาบาลนี้มีสัตว์ประเภทอะไรที่เอามารักษาหรือว่ามาตรวจสุขภาพได้บ้างคะ
รับหลักๆเลยก็จะเป็นพวกกระต่ายแกสบี้ครับแล้วก็ได้ทั้งหนูแฮมสเตอร์แล้วก็พวกนกก็ได้แล้วก็พวกสัตว์เลื้อยคลานก็ได้
มินแอบเห็นมีคนเอารู้สึกว่าจะเอาหมู
หมูมีหมูด้วย
หมูแพะ หมูแพะก็ยังไปเลยเหรอคะ
มีหมูด้วยครับ
เคยมีอะไรที่แบบแปลกๆสุดไหมคะ
ผมว่าทุกทุกอย่างตอนนี้มันแปลกหมดเลย
ในงานเนี้ยค่ะเรามีบริการกับลูกค้ายังไงบ้างคะ
อ๋อในงานนี้วันนี้ก็จะมีตรวจสุขภาพนะครับก็คือเป็นตรวจสุขภาพ exotic ได้หมดเลยแล้วตรวจเลือดแล้วก็อัลตราซาวด์จะเน้นเป็นพวกกระต่ายเป็นหลักครับ
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหนคะ
โรงพยาบาลอยู่ตรงพุทธมณฑลสายสองครับ
อ๋อค่ะจริงๆเราก็พูดไปแล้วเมื่อกี้นะแต่ว่าอยากฟังเสียงคุณหมออีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเคขอบคุณนะคะไปทุกคนไปอีกที่หนึ่งกันค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ซุ้มของวอสเลลากาในซุ้มนี้ก็จะมีหลากหลายประเภทของสัตว์เลี้ยงนะคะตอนนี้ที่มินยืนอยู่เนี่ยก็จะมีน้องแมวแล้วก็น้องสุนัขนะคะมินอยากจะได้ของน้องสุนัขมากๆเลยเพราะว่าลดตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนน้องนะคะกินแล้วเนี่ยขนสวยนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงต่างหากมินก็เลยเลือกที่จะใช้ของ opti life เชิญทุกคนนะคะมาเป็นครอบครัว opti life กันเดี๋ยวมินขอไปช้อปปิ้งแป๊บนึงก่อน เมื่อกี้สะดุดไม่ใช่สะดุดรักนะสะดุดนี่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใจ อย่างนี้หนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่ค่ะ สิบสองจุดห้า กิโลเลยหนึ่งแถมหนึ่ง
สิบสองจุดห้ากิโลทุกคนไม่ผลไปได้ยังไงอะ
ใช่ค่ะ รีบมาเอาค่ะ จะหมดแล้วค่ะ
จะหมดแล้วเป็นโปรโมชั่นของในงานนี้ด้วย
ใช่ค่ะเฉพาะงานนี้เท่านั้นเลยค่ะ
ของเหลือนิดเดียวแล้วเหลือแค่กองนี้แล้วทุกคน เนี่ยมีหนึ่งได้บอกถ้ามาในงานอ่ะคุณคุณได้ของที่แบบของเด็ดอ่ะแล้วก็ของที่แบบเขาจัดโปรอ่ะคุ้มอ่ะคือจะให้มินพูดคนเดียวเนี่ยน่าจะไม่ไหวเลยนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่ซุ้มที่นี่
บูธเวอร์เซอาก้านะครับของพมรชัยซัพพลายนะครับอาหารของเรานะครับภายในบูธทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่แห่งนี้ลด
ค่ะ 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 ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ว้าวแล้วยังไม่พอ
ค่ะ
ถ้าซื้อครบ หนึ่งพัน บาท เรามีวงล้อให้หมุนให้เล่นร่วมเล่นสนุกกันอีกนะครับ
โอ้ มีโปรโมชั่นตรงนี้อีกอีกรอบหนึ่งตอนนี้เรามีอะไรบ้างคะ
อ่าใช่ครับ ตอนนี้ในภายใต้แบรนด์เวอร์เซราก้านะครับ ที่รู้จักกันดีอยู่แล้วก็คือจะเป็นนกและกระต่าย
ค่ะ
และว้าวเข้ามาใหม่ตอนนี้เลยหมาแมว Opti Life Prime ในส่วนของน้องหมา Opti Life Cat ของน้องแมวมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ในงานนี้ก็คือทุกผลิตภัณฑ์ลด สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ ครับ
และได้ร่วมกิจกรรมวงล้อ
ได้ร่วมกิจกรรมวงล้อ อันนั้นยังไม่พอ
เอายังไม่พออีก
ยังมีหนึ่งแถมหนึ่งด้วย
หนึ่งแถมหนึ่ง
ในส่วนของนกนะครับพี่
โอ้จริงเหรอคะตรงไหนคะตรงไหนคะ
เรียนเชิญเลยครับ
อ๋อนิดนึงนิดนึงทุกคนมาก่อนของนกของนกหนึ่งแถมหนึ่งต้องรีบมาก่อน
เป็นตัวนี้เป็นนกเกเป็นนกมาคอ
ค่ะ
แล้วแต่พี่พี่ท่านไหนที่เลี้ยงสายพันธุ์ไหนนะครับ
ค่ะ
เรามีอาหารยี่ห้อ Daily Nature เป็นพมรชัยซัพพลายนำเข้ามาเหมือนกันแถมเข้ามาหนึ่งถุง
ค่ะ ค่ะ
เพื่ออยากให้พี่ๆที่เลี้ยงนกได้ลองใช้ Daily Nature ที่คุณภาพดีเหมือนกันครับผม
เดี๋ยวก่อนนะคะข้างบนนี้ที่เหลือถุงเดียวนี่ก็คือถุงสุดท้ายแล้ว
ถุงสุดท้ายหมดครับ
อ่ะค่ะ
มาเป็นพันๆชุดสองวันนี้
เกลี้ยงเลย
ใช่ครับ
แต่อันนี้น่าลองไปใช้มากเลยอันนี้
ใช่ครับ
อันนี้คือซื้ออันนี้แถมอันนี้ไปใช้
ครับ ใช่ หรือมีเลี้ยงมาคออยู่ก็แถมเหมือนกัน
อ่า ค่ะ อ่าได้ตั้งแต่ไซส์กลางเนาะเป็นไซส์กลางขึ้นไปโอเคขอบคุณมากนะคะ
ใช่ นกไซกลางขึ้นไปครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ไปค่ะทุกคนสุดยอดมากเลยโฮซาเล่ลากา และนี่นะคะคือภายในงาน We Love Pet ครั้งที่ สิบเอ็ด ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามชมนะคะในคลิปนี้นะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะพมรชัยสะพายนะคะจัดงานดีๆนะคะ We Love Pet อย่างนี้ทุกๆปีนะคะคือนอกจากจะสนุกสนานน้องๆได้พบปะพ่อแม่พี่น้องกันนะคะก็สนุกสนานทีเดียวแล้วที่สำคัญนะคะร้านค้าเนี่ยเอาของเด็ดๆมาโชว์แล้วก็มาเซลล์อีกนะโหไม่มีอะไรคุ้มกว่างาน We Love Pet แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะมินก็ต้องลาไปก่อนแล้วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปก่อนนะคะบ๊ายบาย